สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณชาเหมือนเดิมครับผมและนี่คือ Ultraman Fighting Evolution Rebirth Battle Mode มาต่อกันนะผมมาดูกันว่า part นี้เราจะได้เล่นเป็นอุลตร้าแมนหรือสัตว์ประหลาดแต่ขอร้องไหว้เถอะอยากเล่นอุลตร้าแมนมาก ที่ผ่านมาเล่นแต่อุลตร้าแมนตัวเดียวครับผมทีก้านอกนั้นเป็นสัตว์ประหลาดหมดหวังว่า part นี้คงจะได้เล่นเป็นสัตว์ประหลาดเอ้ยไม่หวังว่าคงจะได้เล่นเป็นอุลตร้าแมนนะ โอ้โห มันมาแล้วลูกพี่เราทุกคนในที่สุดลูกพี่เราก็มาแล้วพี่อากู มาดูกันสิว่า เราจะเล่นอากูออกมาแบบไหนสไตล์ไหน คราวนี้ได้พบกับบาตันนะผม มาดิ ไม่กลัวหรอก อุ้ยเดี๋ยว ลืมไปว่ามัน warp ได้ จะฉีดเหรอรู้นะว่าจะฉีดอะ กันได้ครับกันไปก่อนอุ้ย warp อ้าว ไอ้ชิ้นนี้มันหลบเก่งจังวะ พลิกคว่ำโอเคตบ สวย อากูมี combo ทุกคนนี่ไง combo ของมัน โทษเอาใหม่ เฮ้ยย่า ปาดขึ้นเดี๋ยวเอาใหม่ นั่นแหละสวย ว้าว ฮุชุบเฝ้า ทิมหุ้ย เร็วกว่าครับ โห นี่คือแค่พุ่งนะเนี่ย โอ้โอ้โอ้ยเต็มเลย เฮ้ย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  อ้าวโอ้ชิบหายแล้ว เอื้อมึน อ้ว ทำกันแสบนักนะ เฮ้ยมันจ้วงรัวๆเลยอู้ มันนี่ ใส่เข่าปาดลง ทุ่มโอเคเอ้ยได้อยู่ เร็วกว่าครับ มาดิ ขอชาร์จบ้างดิให้กูได้ชาร์จเถอะ โอ๊ย โอ๊ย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  เฮ้ยเดี๋ยว สวนเข้าไปก่อน พลิก ตบตบ สวย ชาร์จ กูจะชาร์จไหมเนี่ยกูจะได้ชาร์จด้วยวะเนี่ย มาเข้ามาเลย เข้ามาเข้ามาเข้ามา รอจังหวะอยู่ สวยฟันไป วกกลับ ซาโยนาระไอ้หนู เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน แกไม่รอดแน่ จัดไปฮะ ชาร์จพลัง พลัง คลื่น เตา สถาน ฟ้า เป็นคลื่นพลังที่สวยงามทรงพลังและรุนแรงไปในคราวเดียวกันครับผม โอ้โห ชื่อโคตรเท่เลยอะ เท่กว่านี้คงไม่มีอีกละ อะไรมันจะขี้แอคเกินไปหรือเปล่าเนี่ยอากู ตัวต่อไปครับผมตัวที่สอง อุลตร้าแมนเฮ้ยพี่แมน โอเค ก็ได้อยู่ ขอเล่นดาบบ้างดิ ชักดาบมาเลยดีกว่าฮึซ่า เข้ามาอุ๊ย จ้วงเข้าไปก่อน <laughs> มันได้เปรียบนี่แหละจ้วง จ้วง ฟันฟันฟัน จ้วง เอาดิปาดขึ้นเฮ้ยอุ้ยโอ้มันทุ่มเอื้อ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเล่น combo เหรอเล่น combo ได้ งั้นเจอนี่หน่อยเดี๋ยวรอก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งให้กูชักดาบก่อน เดี๋ยวถอยก่อน สวย เกือบเท่ละ เกือบเท่ละเกือบเท่แล้วเอาใหม่ สวยอะ เฝ้า มันอะไรของมันเนี่ย จ้วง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 ไปก่อน อีกรอบนึง สวยแทงชึก รุนแรงครับผม จิ้มจิ้มจิ้ม <laughs> จิ้ม โอ๊ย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 อู้ เจ็บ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  โว้โว้ จิ้ม จิ้ม จิ้มอย่างเดียว กูจะจิ้ม ไอชิ้นนี้มันกระทุ่มโอ้โห ได้เลย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บเอาใหม่ มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว เข้ามาอย่างนี้ก็สวยดี เรียบร้อย ตัวที่3คราวนี้ขอสัตว์ประหลาดบ้างดีกว่า อยากรู้เหมือนกันว่าจะได้เจอกับตัวอะไรขอแบบตึงๆเลยนะ เพราะรู้สึกว่าอากูเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตึงอยู่ครับผม ตัวมันตึงอยู่แล้ว ไทแลนด์เหรอ เฮ้ย มาสู้ใน map ใหม่ ก็พอได้อยู่ไทแลนด์น่ะ จ้วงไปสวย ย่านั่นแหละ ชาร์จชาร์จชาร์จอู้ กันได้ กันไปก่อนกันไปก่อน จ้วง รู้สึกว่าหมู่นี้ไทแลนด์จะมาบ่อยแฮะ อู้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 หลบได้ พลิกตบซ้ายตบขวา มานี่มานี่มานี่ เหยียบ ตบลง สวย โอเคชักดาบ จิ้มเอ้ยจ้วงโอเคจ้วงนี่อยู่จิ้มอยู่จิ้มแล้วก็จ้วงจิ้มแล้วก็จ้วง จิ้มจิ้ม จิ้ม โอ๊ยใช่ไหมรอบนี้มันกันได้โอ้ เอื้ออุ้ย เกือบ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  โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย โอ้โหแม่ง ดูมัน โอ้โหเจ็บเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย แม่งเล่นโคตรแรงเลยไทยแลนด์เนี่ย เดี๋ยวชาร์จจะติดละจะติดละ เข้ามาเลยเข้ามา รอก่อนรอให้มันเข้ามา ชาร์จใหม่เออนั่นแหละสวย ปาดเข้าไป ปาดอีก อย่า เออเอออุ้ย โอ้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 ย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 ใจเย็นโอ้ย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 ยี่แม่งมือให้กูหยุดพักก่อน เฮ้ยโอ้เอื้อ เชี่ยแม่งชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โดนแช่แล้วครับผม ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่ถึงตายไม่ถึงตายท่าเนี่ยไม่ค่อยแรงครับผม อย่าให้มันได้ get over here เด็ดขาด บอกได้เลยว่าตายแน่นอนถ้าโดนท่านั้นของมัน โอเคจิ๊บจิ๊บ แค่เข้าช่องฟิต ไม่เห็นเป็นไร เฮ้ยมันวืดมันวืด เออมาดิ พี่เร็วกว่าครับ ใช้ลำแสงนี้ นี่ไฮไลท์ของเขาครับผม เสียบ ชาร์จ และ โอ้ยาวเหยียด มันช่างยาวอะไรแบบนี้ แต่เสียดายไม่ใหญ่ <laughs> กอดอกแอคไปทีหนึ่ง ตัวที่สี่ ตัวที่สี่ คราวนี้ขออุลตร้าแมนบ้าง ได้ไหมจ๊ะ ขออุลตร้าแมนหน่อย อยากเจออุลตร้าแมนจังเลย ทาโร่ว่าแล้วทาโร่ โอ้โห ทาโร่ครับผมแถมมาที่สุสานสัตว์ประหลาดที่ขั้วโลก กันได้ จ้วงไปก่อนชักดาบเฮ้ยให้กูชักก่อน <laughs> เดี๋ยวคำพูดแม่งแปลกๆอ่ะ <laughs> ยังไงวะให้กูชักก่อนชักดาบครับชักดาบชักดาบชักดาบมันคือชักดาบ จะไปชักอะไรอีกอ่ะ คิดลึกไม่ได้ หลบได้ อุ๊ย ปาดขึ้น วับ กดไวไปโทษดี โอ้ยอู้อุ้ยอุ้ยอู้ จุกอยู่ จ้วง มา ปาดขึ้น อุ้ยเชี่ยโอ้เอื้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฟันลงสวย ว้าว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 ลืมไปว่าเวลามันพุ่งมันโคตรแรงเลยอะ พลาดไปนิดหนึ่งโทษที โอ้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  สวย เออแบบนั้น ต้องงี้มันต้องงี้มันต้องงี้ ชาร์จชาร์จชาร์จโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยเกือบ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  ได้อยู่ได้อยู่ รอก่อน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  กันก่อนกันก่อน จ้วงโอเคแล้วก็เรียบร้อยฮะดอกนี้เต็มเต็มเพื่อ ไม่ตุยเฮ้ย โอ้ยว้าวว้าวอุ้ยอุ้ย เชี่ยโอ้เกือบแล้ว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  ได้อยู่ได้อยู่ โว้โว้อุ้ยอุ้ยมันพุ่งแรงนะเนี่ย โอ้ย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 ไม่ได้การแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โหขอร้อง เบาๆหน่อยนะ เบาๆหน่อยนะ เสียวจริงๆ โอ้โห โอ้ยเลือดกู นี่แม่งชอบเจอ moment แบบนี้ทุกตอนเลยทุก part จริงๆกู สวยฮะเกือบแล้วจริงเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เฮ้ย เห็นไหมเลือดทุกคน เชี่ย รอบนี้คือแบบเส้นใยแดงผ่าแปดจริงๆอ่ะ โดนอีกดอกหนึ่งนี่คือแบบไม่รอดแล้วอ่ะอีกดอกเดียวจริงๆ ดีนะที่ได้เปรียบก่อนอ่ะเดินเข้าไปหาแล้วไปสับมันก่อนอ่ะไม่งั้นแย่แน่ ทาโร่แอบแรงอยู่ประมาทไม่ได้เลยทุกคน เดินกลับแบบเท่ๆแต่ก็เกือบไม่รอด เกือบหลับแต่กลับมาได้ครับผม ตัวสุดท้ายแล้วตัวที่5มาดูกันว่าจะเป็นคู่ปรับของเราอย่างไกอาหรือเปล่าเพราะผมเชื่อว่าคงเป็นไกอา น่าไงไกอาจริงๆด้วย ไงจ้าเพื่อนสวัสดีจ้า ลุยกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นแบบนี้เหรองั้นชักดาบแป๊บหนึ่ง จ้วงเฮ้ยจ้วงไปก่อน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  จ้วง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม จ้วงเข้าไปจับ เหยียบ ไต่ลงโอเคสวย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอุ้ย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  เข้ามาดิ กันได้กันก่อน โอเค อุ้ยวืดวืดคู่วืดคู่วืดคู่ อุ้ยไม่วืดอีกละเป็นไรไม่เข้าใจทำไมกูต้องวืดตลอดเลย คือมันแบบตำแหน่งหน้าอาการหันอยู่คนละด้านกันเลย มาดิงัดกับพี่เหรอ ยังเร็วไป ชาร์จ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 ไปก่อน รอจังหวะนี้ หันเข้าไปฟัน ชับ โอ้โอ้โอ้เกือบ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  กันก่อน อุ้ย โอ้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 อุ้ย มันแรงนะเนี่ยแรงอยู่แรงอยู่แรงอยู่ เราเสียเปรียบเรื่องความแรงครับผมเราจะได้เปรียบเรื่องความเร็วอากูจะเร็วกว่าไกอาอยู่แล้วแน่นอน และในที่สุดมันก็เปลี่ยนร่างจนได้ บังอาจเอาพลังของข้ามาเอาชนะข้างั้นเหรออุตส่าห์มอบพลังให้แต่แม่งคิดจะทรยศกู ได้ จัดไป กันก่อนกันก่อน มันถึกขึ้นนะรู้สึกได้เลยอะ หรือเปล่า ชักดาบเลย กัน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 ก่อน จ้วงไม่โดน ปาดขึ้นสวย งับ อุ้ยเชี่ยเกือบแล้ว ฟัน จะงัดกับพี่เหรอ อุ้ยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบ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  ใส่เขาปาดลง นั่นแหละ ยามาดิมาอุ้ยแม่งเร็วกว่า เฮ้ยแต่มันก็จุกมันก็จุกมันจุกแล้วทุกคน จ้วงไปอีก จ้วงไป ปิดจ็อบ ใช้ท่าอะไรดี เอาสามเหลี่ยมดีกว่า จริงๆก็ลังเลอยู่นะอยากจะใช้วงกลมอะแต่ผมชอบท่าไอ้ปุ่มสามเหลี่ยมเนี่ย มันเป็นท่าไฮไลท์ของเขาครับผม ต้องใช้ท่านี้นี่มันถึงจะแสดงความเป็นอากูอย่างชัดเจน ง้าง ชาร์จลงไป นั่นแหละโดนเต็มๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการเล่นอากูใน Battle Mode ใครคิดเห็นยังไงหรือตรงไหนที่แบบ ตึงที่สุดสำหรับทุกคนส่วนตัวแล้วเนี่ยแน่นอน
Ultraman fighting evolution
กับอุลตร้าแมนทาโร่มันเป็นอะไรที่ตึงมาก
rebirth。
มันชอบมาเป็นอย่างนี้ตลอดเลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะแบบไอ้พวกด่านที่3ด่านที่4มันชอบตึงมากเลยแต่ด่านสุดท้ายก็ไม่เท่าไหร่ทุกครั้ง <laughs> เป็นอย่างนี้ตลอดโอเคครับผมเหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด like กด share กด subscribe และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน